พร้อมแล้วบอกนะคะ พี่พร้อมแล้วค่ะ อิงฟ้าเป็นไงบ้างคะวันนี้งานแบบว่าทั้งวันเลยสำหรับมิสแกรนด์
ก็ ชินแล้ว <laughs> ชินแล้วกับการแบบทำงานแบบตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีเสียงอีสานต่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็สนุกดีค่ะสนุกกับการทำงานในแต่ละงานมันก็จะมีแบบ character ของงานหลากหลายกันไปยิ่งวันนี้ก็คือเราก็ได้เห็นผู้เข้าประกวดใหม่ๆที่จะมาประกวดปีหน้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นไปด้วยค่ะก็สนุกดีค่ะ
พูดถึงงานเมื่อเช้าสักนิดนึงที่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ
อะไรยังไงคะ
อ๋อสำหรับน้ำปลาร้าอิงฟ้า by Miss Grand นะคะก็ตั้งใจทำมากๆนะคะเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็น CEO ครั้งแรกด้วยนะคะก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะคะสำหรับน้ำปลาร้าตั้งใจทำจริงๆแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมีส่วนร่วมในการออกแบบในการผลิตทุกอย่างเลย
อืม
ค่ะ
แปลว่าตอนนี้เราก็เป็นนักธุรกิจเต็มตัวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นเสียงเหมือนไม่สบายอยู่ไหมตอนนี้
อ๋อใช่ค่ะก็ยังมีไข้อยู่ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างสุขภาพโอ้
เป็นยังไงบ้างตอนนี้
เบื้องต้นเมื่อวานก็ได้ไปตรวจกับทางโรงพยาบาลเพื่อความสบายใจอะไรเงี้ยค่ะเรื่องของโควิดก็คือ สรุปมาแล้วก็คือไม่ได้เป็นโควิดค่ะแต่ว่าเป็นไข้ที่เป็นเหมือนกันจากการเพลียสะสมอะไรเงี้ยค่ะเนื่องจากว่างานที่ทำก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างไปต่างจังหวัดแบบว่าเปลี่ยนภูมิอากาศบ่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เราแบบเป็นไข้
กลัวมีผลกระทบกับงานเราไหมครับสภาพ
ไม่มีเลยค่ะก็ยังทำงานได้ปกติค่ะ
อืม
ตกมันจะมีอนาคตจะมีแบบว่าเบรกพักเพื่อแบบว่าดูแลตัวเองไหมสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใจจริงๆก็อยากให้มีแต่ว่างานส่วนใหญ่ที่เข้ามาอยู่แล้วเนี่ยคือเข้ามา ก็นานแล้วซึ่งเราก็ไม่อยากจะ cancel หรือว่าเลื่อนหรือว่าอะไรไปเพราะว่าตารางค่อนข้างที่จะแน่นจริงๆค่ะ
อืมในตารางเราจะมีเวลาพักจริงๆประมาณเมื่อไหร่คะที่แบบว่าได้มาเกี่ยวกับมุ่งหน้าในเรื่องของเวทีอินเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าเป็นสำหรับเรื่องของการเตรียมตัวที่จะไปประกวด Miss Grand Inter เนี่ยก็คือช่วงหลังคอนเสิร์ตเดี่ยวค่ะก็คือหลังวันที่6สิงหา
อืม อืม
อันนั้นก็คือจะงานจะจางลงไปหมายถึงว่าเราจะรับงานน้อยลงแล้วก็อันนั้นคือ concentrate ในเรื่องของการเรียนเดินล้วนๆเลย performance ทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะรวมถึงภาษาด้วยค่ะ
ในส่วนของคอนเสิร์ตตอนนี้วางแผนไปถึงไหนแล้วคะรูปแบบอะไรยังไงที่จะเตรียมไว้ให้แฟนๆ
อ๋อ ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมแล้วค่ะ เริ่มซ้อมโชว์ ก็มันก็จะมีมากกว่าการร้องเพลงเนาะจะมีโชว์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีดีลกับแขกรับเชิญแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงเพลง Music Director ก็เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
คอนเสิร์ตจะเล่นประมาณกี่ชั่วโมงคะให้แฟนๆได้ชม
หนูคิดว่าน่าจะประมาณ2ชั่วโมงค่ะ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แบบพิเศษ
เออจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แบบพิเศษไหม
มีอะไรเซอร์ไพรส์แบบแฟนๆไหม
ปกติเขาจะเห็นหนูร้องแต่เพลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า บนเวทีคอนเสิร์ตก็คือทุกคนจะได้รู้จักแบบ อิงฟ้ามหาชนเลยว่าเขาเป็นใครมายังไง ใช่ แล้วก็มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างที่คนอาจจะแบบไม่เคยเห็นมาก่อน
อ๋ออาจจะมีการแสดงละครบนเวทีอะไรอย่างงี้เปล่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
<laughs>
อาจจะเต้นป่ะ
เออหรือยังไง
อาจจะเต้นโชว์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ต้องรอลุ้นค่ะ
เออแล้วในส่วนของซีรีส์ล่ะคะเห็นเมื่อกี้พี่ณวัฒน์ก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการถ่ายทำซีรีส์เหมือนกัน
อ๋ออันนี้หนูยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เบื้องต้นก็ยังไม่ได้คุยกับทางบอสอะนะคะแต่ทราบมาว่าเดี๋ยวจะมีซีรีส์ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น ก่อนหรือว่าหลังประกวด Miss Grand Inter ค่ะ
เห็นว่าตอนนี้งานยาวถึง
พอเห็นพล็อตเรื่องยัง พอเห็นพล็อตเรื่องยังว่า
ยังเลยค่ะบอสเขาเก็บเป็น secret มากยังไม่มีใครทราบค่ะ
เห็นว่างานยาวถึงต้นปีหน้าแล้ว ครับ
<chuckles>
รับงานข้ามปีกันเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะฝากขอกำลังใจแฟนๆหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอกำลังแรงเชียร์แรงใจทุกคนนะคะก็ใกล้เข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Grand International ฟ้าก็จะทำให้เต็มที่นะคะหลายๆอย่างที่แฟนนางงามห่วงอยากให้เราแบบ concentrate หลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวว่า จะไม่มีเวลาตรงนั้นซึ่งทางกองทางเราเนี่ยได้วางแผนไว้หมดแล้วว่าเราจะเรียนช่วงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะเพื่อแฟนนางงามคนไทยจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะสู้เต็มที่
โอเคค่ะขอบคุณ